ฐากูรเคลื่อนไหวแล้วหลังเป็กกี้ประกาศโสด พร้อมฝากข้อความถึง ทำเอาแฟนๆต่างช็อกกันส่งท้ายปีเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เป็กกี้ศรีธัญญาได้ออกมาประกาศข่าวช็อกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าได้จบความสัมพันธ์ชีวิตคู่กับฐากูรตะเภาพงศ์สามีอายุห่างกัน สิบสาม ปี ที่เพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล่าสุดหนุ่มฐากูรก็ได้เคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ฐากูรขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ ฐากูรและเป็กกี้เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆนะครับ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากๆครับผมเองก็เป็นฐากูรคนเดิม ใครที่ยังเห็นผมสามารถทำงานอะไรได้ สามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับ ฐากูรว่างมากครับ พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยว่า คุณเป็กกี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับผมอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้เค้าดาวด้วยกันครับ รักเหมือนเดิม จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอบคุณครับ